Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz nine channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม The Battle Cats ครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ด่านซอมบี้ที่จีนนะครับ เป็นซอมบี้ที่อยู่บนด่านสู่อนาคตบทที่หนึ่งนะ ก็เซตแมวผมตามนี้นะทุกคนเห็นเปล่า เออ ก็จะมี อ่า แมวบุกี้ร่างสามนะครับ มีแมวยังลบ แมว แมวจี้กงอ่า แล้วก็แมวส่งของนะครับ ตัวใหม่ที่ผมเอามาเล่นนะ บอกเลยว่า damage ค่อนข้างโกงเหมือนกันนะ ราคาถูกแล้วก็ damage แรงมากนะครับ ก็จะมีแมวจกของผมนะครับ แมวไซบอร์กนั่นเองนะ มีแมวพิซซ่าครับ แล้วก็ผมเอาโลลิอ่าโวลิมาเพราะว่าเราอยู่บนด่านตำนานนะเนาะ เอ้ยไม่ใช่ตำนานนี่ด่านเอเลี่ยน มันก็เลยต้องเอามากันเอเลี่ยนหน่อยนะ ส่วนสามตัวหลังก็เซตเดิมนะ อ่าฮายาบุสะนะครับ เฮดิส แล้วก็อิซานากินะครับ ตะวันเบิกนั่นเองนะ ถามว่าผมจะสู้ไหวไหมก็ต้องมาดูกันครับ ด่านซอมบี้นี่เอาจริงนะไม่ไม่ได้ยากมากนะครับ มันจะมีตัวที่ อ่าผมจะเกลียดอยู่แค่ตรงที่มันมุดดินได้นี่แหละนะครับ คือจะมีสองตัวที่มุดดินไกลมากก็คือเจ้างูเนี่ย กับเจ้าแมวน้ำนะครับ ส่วนตัวอื่นผมไม่กลัวเลยนะ แม้ว่ามันจะถึกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เออ อ่ะอ่าบวกลบไอ้นี่ไปอีกตัวนะไซโคน <laughs> ไซโคนซอมบี้อันนั้นก็ไม่ไหวจริงๆนะครับ แล้วก็วันนี้มีด่านนี่ครับ ตัวน่ารังเกียจข้างคลั่งนะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ไหนว่า นี่แมวอีคลั่งครับ อ่า ขอบคุณคุณแมวไททันด้วยนะที่แวะมาบอกกันนะครับ พอดีเมื่อกี้เข้าไปส่องมาแล้วก็เห็นพอดีนะ ไปเร็ว ไม่แน่ใจว่าเซตนี้จะสู้ไหวไหม แต่ว่าต้องลองดูก่อนครับ เห็นหลายคนบอกมาว่าพี่แมวส่งของมันมันโกงมากเลยนะ ลองใช้ดูอ่ะได้นะครับ หลายคนในที่นี้ก็คือหลายคนจริงๆนะ ไม่ใช่แค่คนสองคนนะครับ สามสี่ห้าคนเลยนะ ใน TikTok ก็บอกมาเหมือนกันนะครับ เอาซิมาลองดูลองดู แต่เสียอย่างเดียวนะ มันจะบอกว่าเป็นข้อเสียก็ไม่ได้ เพราะว่ามันวิ่งเร็วดีนะครับ มันเติมไวดี แต่ว่ามันก็จะมีความอ่อนอยู่นิดนึงอ่ะ แต่ถ้าเทียบกับราคาของน้องแล้วเนี่ย ราคาค่าตัวของน้องกับการโจมตีผมว่าคุ้มค่านะ ยิ่งถ้าเจอธาตุแดงด้วยบอกเลยว่าสุดยอดนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไปเล่นด่าน อ่าเปล่งแสงสีแดงมานะครับ เพื่อที่จะเก็บผลไม้สีแดงอ่ะ บอกเลยว่า มันง่ายไป <laughs> มันง่ายแบบง่ายมากๆเลยชนะง่ายมากเลย นะครับ ถึงแม้ว่าด่านนี้ อ่าแมวส่งของอาจจะอาจจะไม่ได้โชว์ skill ที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ skill แบบ full skill นะ แต่ผมว่ามันก็ ถือว่ามาเสริมทัพผมได้ ในจังหวะที่กำลังพอดีพอดีนะครับ ด่านก็ไม่ได้ยากนะ อ่าแมวอีอาจจะถึกบ้างนิดนึงนะครับ ผมรู้สึกว่า แมวอีมันโจมตีแบบช็อตอ่า shock wave ใช่ไหม เห็นแวบๆขอขอสังเกตอีกทีสิ มันกระทืบพื้นแล้วมี shock wave นั่นไงจริงด้วยครับ สีฟ้าขึ้นขึ้น สีฟ้าขึ้นมาจากพื้นนะเห็นไหม แล้วก็ไล่ลงไปนะครับ แต่ว่า shock wave ของเขาอ่ะไม่ไม่ได้ไกลไง ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเล่นครั้งแรกเราจะได้แมวอีเลยนะ แล้วเดี๋ยวพอเราชนะด่านนี้ใช่ไหม ด่านแมวอีเนี่ยมันก็จะไปปรากฏอีกทีที่ด่านวิตาเมียวนะครับ ในโหมดวิตาเมียวอ่ะใช้วิตาเมียวในการเล่นนะครับ คือวันนี้ผมเล่นได้แป๊บเดียวนะทุกคนไม่ได้เล่นนานครับ เพราะว่า อ่าเพิ่งกลับมาจากการพาน้องไปหาหมอมาใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปต่อใบขับขี่แต่เช้าอีกก็เลย ค่อยไปเล่นพรุ่งนี้เลยนะครับ เล่นแค่ไม่ได้ไม่ได้นานอ่ะ เพราะปกติผมจะช่วงนี้ผมจะเล่นบ่อยเพราะว่าผมจะไปเก็บผลไม้ไง ใช้อ่าความเป็นผู้นำอะครับมันเพิ่ม คือตอนนี้ไอ้พลังงานผมมีเจ็ดร้อยกว่า พอเติมมาปุ๊บโอ้โหเล่นสบายทุกคนจะไปเก็บสมบเอ่อสมบงสมบัตินี้บอก บอกได้เลยว่าฟินมากนะครับ ด่านแต่ละด่านมันใช้พลังงานไม่เยอะด้วยก็เลยเออเล่นยาวไปเลย ก็เดี๋ยวถ้าสมมติตำนานมันไม่มีด่านอะไรใหม่มาเดี๋ยวเราจะกลับไปเล่นด่าน To the Future อ่าบทที่สองนะครับกลอุบายเอเลี่ยนกันต่อนะ ตอนนี้เราอยู่อ่าไม่ใช่สิ อันนี้คือเราเคลียร์เสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยได้แมวอีมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคน นี่ครับผมมาเล่นด่านเปล่งแสงสีฟ้าแล้วทุกคนแล้วมันมีด่านจูบิลี่ผลไม้เหมียวโผล่ขึ้นมาครับ เป็นด่านพิเศษนะที่เราไม่ต้องใช้พลังงานในการเล่นแต่ว่ามันโผล่มาก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้ผลไม้อะไรนะครับ ก่อนหน้านี้เราได้เคยได้ผลไม้เอบิกเอปิกไปครับ แต่รอบนี้เราจะได้หรือเปล่าไม่รู้แล้วทุกคนดูดิ ไอแมวส่งของอะ เทแมวสีดำใส่แมวสีดำครับ เอ๊ะ ยังไงนะเทแมวสีดำใส่หมาสีดำครับ แล้วเป็นการโจมตีแบบพื้นที่ด้วยนะ ค่อนข้างโอเคนะครับแม้ว่าน้องจะตุยไวไปหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวดูนะ ธาตุแดงแบบนี้ปิวเลยครับ คลิปนี้เหมือนมารีวิวน้องนะแต่ว่าจริงๆไม่ได้รีวิวหรอก ผมว่ามันโอเคจริงๆนะ คือคุ้มค่ากับการที่เราเอาศิลาทั้งสองสีนะไปไปวิวัฒน์น้องอ่ะเก่งมากเลยนะ ไปเลยอิซานากิตบเลยลูก เดี๋ยวเราค่อยเรียกพีครับ ตรงนี้เราพลาดนิดนึงนะ ตรงที่ไม่ได้เอาท่าที่โจมตีโลหะมานะครับ ถ้าเราติด เอ่อ ถ้าเราติดเอานานาโกะมาด้วยก็จะดีมากนะ แต่ถ้าถาม แต่ถ้าถามว่าเรา ถ้าเราเอานานาโกะเข้ามา เราจะเอาตัวอะไรออกไป หรือไม่เราก็ เปลี่ยน อ่า ไม่ได้อีก เพราะว่าฮายาบุสะเก่งกับเอเลี่ยนนะครับ แล้วดูโคอาล่านะ โคอาล่าที่โจมตี shockwave อะ เจอ อ่า แมวส่งของเข้าไปครับ เรียบร้อยเลยไหม ส่ง shockwave ได้ไม่กี่ทีครับ ปกติเล่นยากมากเลยนะไอ้ตัวเนี้ย เรียบร้อยเห็นปะ เออ มันชนะ เอ้ย มันชนะง่ายขึ้นนะ หรือผมคิดไปเอง ไม่หรอกมั้ง อ้อ ผมอัพ ผมใช้ดวงตาอัพ อ่า เลเวลของแมวส่งของไปอีกสี่อันนะครับ ก็รวมแล้วเป็นสามสิบสี่นะ เดี๋ยวค่อยอัพเพิ่มทุกคนต้องรอกามาโตโต้ด้วยนะครับ ที่ผมตามเก็บผลไม้สีแดงเพราะว่าผมจะอัพตัวนี้ครับ แมวแฮกเกอร์นั่นเองนะ ให้วิวัฒน์เป็นแมว cyberpunk นะครับ ขาดสีม่วงสองอันแล้วก็ขาดสีเขียว แต่วันนี้ไม่มีสีเขียวนะ แล้ววันนี้ แล้วด่านนี้นะครับผมก็เล่น ที่อ่า ด่านผลไม้เปล่งแสงสีม่วงนะครับ แล้วก็เจอด่านจูบิลี่ผลไม้เหมียวอีกแล้วนะ คือมันไม่ได้เจอทุกครั้งนะทุกคนมันจะสุ่มครับ แต่ปัญหาคือจะได้หรือเปล่า จะได้ผลไม้ไหมหรือว่าจะได้เมล็ดนะครับ ถ้าเมล็ดนี่เราสามารถเอาไปอัพ หรือเอาไปวิวัฒน์แมว rare ได้ใช่ไหมครับ แมว rare กับแมวพิเศษ แต่ถ้าเป็นแมว super rare ขึ้นไปอ่ะ ส่วนใหญ่จะใช้ผลไม้ในการอัพแหละ พูดถูกไหม หรือไม่ใช่ พิเศษส่วนใหญ่อัพ ใช้ใช้ผลไม้ไอ้ใช้เมล็ดอัพ ถ้าเป็นแมว rare จะใช้ผลไม้บ้างแล้วก็ เมล็ดพืชบ้าง เอ้ยเมล็ด เมล็ดผลไม้บ้าง แต่ถ้าเป็น super rare ก็จะเป็นผลไม้ล้วนๆถูกไหม แล้วถ้าเป็น uber super rare ขึ้นไปก็จะ จะใช้ผล epic ด้วยนะครับ ผลไม้ epic อะ เออ จากที่ผมสังเกตนะ แต่ไม่แน่ใจว่าใช่ไหม ต้อง ให้ผู้รู้มาบอกกันอีกทีนะ สำหรับมือใหม่นะครับ เพราะว่าผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกัน มือใหม่เมื่อไม่กี่เดือนมานี้นะ ยังเล่นไม่ถึงไหนเลยทุกคน แต่หลายๆคนบอกว่าตอนนี้ น่าจะใกล้ mid น่าจะอยู่ประมาณ mid game นะครับ ใช่ไหม middle game อะกลางๆเกมอะเอาง่ายๆ เพราะว่าผมเจอบอสไอ้เจ้าหน้ากากสีแดงแล้วไง แต่ยังไม่ได้ไปสู้นะทุกคนสู้ครั้งแรกเราก็ตายแล้วอ่ะเราก็เลยไม่กล้าเข้าไปสู้ใหม่ รู้สึกเสียดายพลังงานนะครับ เราเอาไปเก็บสมบัติก่อนดีกว่าเพื่อที่จะได้แมวเราจะได้เก่งขึ้นแล้วก็จะได้ปลดล็อกนะครับ อะไรก็แล้วแต่ให้มันเก่งขึ้นไปกว่านี้นะครับจะจะได้เล่นง่ายขึ้น พูดอีกครั้งเลยแล้วกันนะได้เมล็ดผลไม้ม่วง โอ้โหโหโห ตอนนี้ขอดูหน่อยซิว่าเราสะสม ไปได้เท่าไหร่แล้วนะครับ อ่าขาสีเขียวสองอันก็จะวิวัฒน์ได้แล้วทุกคนแมวไซบอร์กนะครับ และอันนี้ผมก็ มาสุ่มนะครับสุ่มอันนี้แต่ว่าใช้ตั๋วสีทองนะครับห้าใบเพราะว่าเรามีเกินแล้วนะ เออ จะดูซิว่ามี Uber ติดมาสักตัวไหมนะดวงผมจะมีหรือเปล่านะครับหรือเราจะได้แมวเดิมๆนะ ผมเห็นน้องสองคนนะครับไลน์มาแล้วบอกว่าพี่ผมสุ่มได้ แอบเข้าไปส่องอือหือใช้ตั๋วทองสุ่มได้กันเลยวะ <laughs> แล้วดูเรานะเราจะได้ไหม ดวงเราใช้ไปหมดแล้วหรือเปล่านะครับ แต่ผมจะสุ่มแค่ห้าใบนั่นแหละ แมวโจโจ้ เอาโทคัตสึมาก็ได้ผมแอบไปส่องมาด่านนี้มีแมวโทคัตสึนะครับ ตัวนี้แหละได้แน่ได้แน่ได้แน่แมวอะไรวะแมวบิชอปนะครับ <sighs> มาครั้งสุดท้าย ถ้าไม่งั้นผมจะไม่สุ่มแล้วนะ <laughs> โอ้ยแมวแม่มดนะครับไม่ได้โทคัตสึ <sighs> แล้วก็มาจบท้ายกันที่คลิปนี้ครับเดนมาร์ก ด่านนี้มีด่านนี้มีซอมบี้นะทุกคน ทุกครั้งที่ได้มาเล่นด่านซอมบี้บน ด่านสู่อนาคตบทที่หนึ่งบอกเลยว่าลุ้นมากๆครับ เพราะว่าเรามีโอกาสแพ้ได้ทุกเมื่อไงบางที กองทัพเรากำลังตบป้อมอยู่เงี้ยแมวน้ำโผล่จากดินมาตีป้อมเราเฉยเลยครับต้องระวัง รอแป๊บนะ <laughs> วิธาตุแดงจ๋าแบบนี้ก็ไปเลยครับแมวขนของแมวส่งของอ่ะไป เห็นไหม โจมตีพื้นที่ผมชอบมากเลยมัน โจมตีเดี่ยวผมว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ถ้าโจมตีพื้นที่มันโดนหมดแต่จะเบาหน่อยใช่ไหม มันก็ต้อง จัดทีมให้มันสมดุลกันแหละโจมตีพื้นที่บ้างโจมตีเดี่ยวบ้างนะครับ มีแค่นี้เหรอ ยังไม่เจอซอมบี้เลยอะ ตุ้มวอลิโจมตีเอเลี่ยนหน่อย โอเคครับเราเรียกอูเบอร์ได้สามตัวแล้ว เหลืออิซานากินะครับที่เป็นตำนานแรเนี่ยแมวน้ำเนี่ยมันชอบมุดดินพอมุดดินแล้วมันมามุดไกลครับ ผมว่าผมรีบตีป้อมดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมาตีป้อมเราก่อนไง นี่เห็นไหมมันโผล่มาตรงป้อมพอดีเลย โอเคทุกคน ได้อาหารแมวสิบกระป๋องนะครับก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะรีบนอนด้วยนะพรุ่งนี้ผมไปแต่เช้าครับบ๊ายบาย
โทษเกมทำไม เกมมันไม่ได้ผิด ทำไมเวลามีคนทำผิดชอบไปโทษเกมกันโทษเกมทำไมมันก็อยู่ที่เดิมของมัน ทำไมมีแต่คนโทษเกม